ใช่ไหม ตุ๊กก็เอามาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้เพราะว่ากาแฟน่ะเขาจะทำให้ผักสวยเด้อจ้า อันนี้ก็เริ่มได้จะเก็บผลผลิตได้แล้วเด้อจ้านี่ สวย ดอกสวยๆ ก็เดี๋ยวตุ๊กจะหักดอกไป หักดอกเข้าไปผัดจักหน่อยเนาะ ยังอ่อนๆอยู่เลยกินได้ ตุ๊กจะไปผัดกิน ตุ๊กจะกินผักเยอะมากเลยเด้อเพื่อนๆ ชอบผักค่ะ นี่เห็นไหม เอาไปผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก เดี๋ยวเอาไปผัด อ่อนๆเลย อันนี้ไม่อ่อนแล้ว อันนี้ก็เป็นทับทิมเด้อจ้า ดกดกดู คุณไดมอนด์เห็นทับทิมตุ๊กไหม ตุ๊กปลูกเอง คุณไดมอนด์บอกว่าคุณตุ๊กดองหมาอ้วนไว้หลังบ้าน 2 อาทิตย์แล้ว นัวแล้ว <laughs> แล้วเขาจะแก้ยังไงล่ะ อ่ะ ตุ๊กรู้สึกว่าตุ๊กปลดล็อกแล้วนะ ต้องทำยังไง แนะนำตุ๊กหน่อยได้ไหมจ๊ะ เอาคุณหมาอ้วนนี่ตุ๊กจำไม่ได้ เอาอันนี้มา โอ้ย ถึงว่าหัวเราะแบบกากกากกากเลย โอ้ย คุณหมาอ้วนตุ๊กขอโทษ แต่ตอนนี้ตุ๊กทำไม่เป็นนะ เราจะทำยังไงล่ะ โอ้ย ดองเพื่อนไว้ โอ้ย โอ้ย ทำบาป ขอโทษเด้อ เดี๋ยวตุ๊กไปถามผู้รู้ก่อน ไปถามแองเจิลของตุ๊กก่อนว่าเขาจะปลดดองยังไง ไอเราก็ทำไม่เป็น โอ้ย กดมั่วกดซั่ว ดองเพื่อนไว้ว่าซั่น โอ้ย เดี๋ยวตุ๊กไปถึงบ้านตุ๊กจะลองไปกดดูเนาะ คุณไดมอนด์บอกว่าต้องเข้าหลังบ้านครับ ค่อยๆศึกษาไป อย่าโกรธอย่าเคืองตุ๊กเด้อ คือตุ๊กไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจเลยจ้า โอ้ย สงสารเนาะ บล็อกเพื่อน ขอโทษเด้อคุณไดมอนด์ นี่ตุ๊กจำคุณไดมอนด์ไม่ได้นะ ตุ๊กคิดว่าแต่คุณไดมอนด์เป็นอีกคนหนึ่ง ไม่คิดว่าจะเป็นหมาอ้วน โอ้ย ขอโทษเด้อจ้า ขอโทษเด้อจ้า พี่ตุ๊กไม่ได้ตั้งใจ พี่ตุ๊กไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เอาเห็นไหมล่ะเกือบจะร้องไห้แล้วเห็นไหมล่ะ จะร้องแล้วเด้ <laughs> โอ้ย ทำไมไปบล็อกเขาอย่างนั้นแล้ว เกือบร้องแล้วเด้อจ้า โอเค เดี๋ยวตุ๊กก็จะลงไลฟ์สดแล้วเนาะ ก็รบกวนเพื่อนๆนานแล้ว เห็นไหมร้องไห้เลย พูดถึงดอง ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่โกรธครับ เนาะ ไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวพี่ตุ๊กไปถามแบบผู้รู้ เห็นองุ่นตุ๊กไหมองุ่นตุ๊กดกไหมดกไหม ดกเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆเด้อจ้า เดี๋ยวตุ๊กขอลงไลฟ์สดก่อนเด้อจ้า ว่าจะเอาจัก1 ชั่วโมงหรือว่า30 นาที แต่ว่ามันเกินมาแล้วเราก็ไม่เป็นอะไรเนาะ องุ่นสีไหนครับ อันนี้จะเป็นองุ่นสีขาวเด้อจ้าองุ่นขาว องุ่นขาวองุ่นที่อันนี้มีเมล็ด แต่ว่าอร่อยมากๆเลยหวานหวาน องุ่นส่วนที่จะเอาไว้ทำไวน์ก็อยู่อีกสวนหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่ง ครับผมที่ไทยจะตี 2แล้วโอ้ยขอบคุณมากๆจ้านอนหลับฝันดีจ้า